วันที่ 10 มิถุนายน 2563 เตรียมรับเงิน 2,600 บาท สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ จากกรณีที่รัฐบาลอนุมัติการจ่ายเงินเยียวยาจำนวน 3,000 บาท ให้กับกลุ่มเปราะบาง รวมถึงเด็กแรกเกิด เพื่อบรรเทาผลกระทบจากการดำเนินการมาตรการควบคุมและป้องกันโรค ในความพยายามที่จะสกัดกั้นการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 นั้นนะคะสำหรับผู้ปกครองเด็กแรกเกิดที่กำลังรอเงินในส่วนนี้นั้นนะคะ ก็จะต้องรอไปก่อนนะคะ เพราะว่ารัฐกำหนดที่จะนำเงินเยียวยากลุ่มเปราะบาง เข้าบัญชีพร้อมกับเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดจำนวน 600 บาทไปพร้อมกันทีเดียวเลยนะคะ ซึ่งตามรอบโอนของเงินในส่วนนี้นะคะ ก็จะตรงกับวันที่ 10 มิถุนายนนี้ ก็เป็นไปตามกำหนดรอบโอนที่ทางกรมบัญชีกลางกำหนดไว้ล่วงหน้าแล้วนะคะ ในวันดังกล่าวนะคะ ผู้ที่ได้รับสิทธิ์นะคะ ก็จะมีเงินโอนเข้าบัญชีทั้งหมด 2,600 บาทนะคะ แบ่งเป็นเงินอุดหนุนบุตรจำนวน 600 บาท และเงินเยียวยากลุ่มเปราะบางจำนวน 2 งวด ก็คืองวดเดือนพฤษภาคม แล้วก็เดือนมิถุนายน เดือนละ 1,000 บาท ส่วนรอบโอนในเดือนกรกฎาคมก็จะโอนเข้าบัญชีในวันที่ 10 กรกฎาคม 2563 เป็นจำนวน 1,600 บาทนะคะ จากเงินอุดหนุนบุตรและก็เงินเยียวยากลุ่มเปราะบางงวดที่ 3 ซึ่งเป็นงวดสุดท้ายนะคะ และตั้งแต่เดือนสิงหาคมเป็นต้นไปก็จะมีการโอนเงินเข้าบัญชีเหลือเพียง 600 บาทเหมือนเดิมนะคะ สำหรับแม่ที่เพิ่งคลอดบุตรนะคะ หรือว่ามีบุตรแล้ว และต้องการลงทะเบียนใช้สิทธิ์ของตัวเองรับเงิน 600 บาท ที่รัฐจะจ่ายให้ทุกเดือนตั้งแต่แรกเกิดจนถึงอายุ 6 ขวบนั้นนะคะ ก็ทำได้ง่ายๆเพียงไม่กี่ขั้นตอน จะต้องไปทำอย่างไรที่ไหนแล้วก็ต้องเตรียมเอกสารอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ สถานที่รับลงทะเบียนนะคะ ในส่วนของกรุงเทพมหานคร ก็ลงทะเบียนได้ที่สำนักงานเขตในพื้นที่ที่พักอาศัยอยู่นะคะ ในเมืองพัทยานะคะ ก็ลงทะเบียนได้ที่ศาลาว่าการเมืองพัทยา แล้วก็ส่วนภูมิภาคนะคะ ก็ลงทะเบียนได้ที่สำนักงานเทศบาล หรือว่าที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบลหรือว่าอบต.นะคะ ส่วนคุณสมบัติที่ผู้มีสิทธิ์รับเงินอุดหนุนบุตร 600 บาทนั้นนะคะ ก็จะต้องเป็นเด็กแรกเกิดที่มีสิทธิ์นะคะ ก็คือเด็กจะต้องมีสัญชาติไทย พ่อแม่ของเด็กต้องมีสัญชาติไทย หรือคนใดคนหนึ่งมีสัญชาติไทยนะคะ แล้วก็เด็กต้องเกิดตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2558 เป็นต้นไปนะคะ จนมีอายุครบ 6 ขวบค่ะ แล้วก็ต้องอาศัยอยู่กับผู้ปกครองที่อยู่ในครัวเรือนที่มีรายได้น้อย แล้วก็ไม่อยู่ในสถานสงเคราะห์ของหน่วยงานของรัฐหรือว่าเอกชนนะคะ ผู้ปกครองที่มีสิทธิ์ลงทะเบียนนะคะ ก็จะต้องมีสัญชาติไทยนะคะ เป็นบุคคลที่รับเด็กแรกเกิดไว้ในอุปการะนะคะ หรือว่าไม่ใช่พ่อแม่ก็ได้นะคะ แล้วก็เด็กแรกเกิดต้องอาศัยรวมอยู่ด้วยนะคะ แล้วก็อยู่ในครอบครัวที่มีรายได้น้อย ก็คือสมาชิกในครัวเรือนมีรายได้เฉลี่ยไม่เกิน 100,000 บาทต่อคนต่อปีนะคะ ส่วนเอกสารที่ใช้ในการลงทะเบียนนะคะ ก็จะมีแบบคำร้องขอลงทะเบียนหรือว่าดร01นะคะ แล้วก็แบบรับรองสถานะของครัวเรือนหรือว่าดร02นะคะ แล้วก็บัตรประจำตัวประชาชนของผู้ปกครองนะคะ แล้วก็สูติบัตรเด็กแรกเกิด สมุดบัญชีเงินฝากของผู้ปกครองนะคะ ก็ใช้บัญชีออมทรัพย์ของธนาคารกรุงไทย หรือว่าบัญชีเงินฝากเผื่อเรียกของธนาคารออมสิน หรือบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือว่าธกส.อย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นนะคะ แล้วก็สมุดบันทึกสุขภาพแม่และเด็กเฉพาะหน้าที่1ที่มีชื่อของหญิงตั้งครรภ์ในกรณีที่สมุดสูญหาย ให้ใช้เฉพาะสำเนาหน้าที่1พร้อมให้เจ้าหน้าที่สาธารณสุขบันทึกข้อมูลแล้วก็รับรองสำเนาให้นะคะ ในกรณีที่ผู้ยื่นคำร้องขอลงทะเบียนและสมาชิกในครัวเรือนของผู้ยื่นคำร้องขอลงทะเบียน เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ พนักงานรัฐวิสาหกิจ หรือพนักงานบริษัทต้องมีเอกสารใบรับรองเงินเดือน หรือหนังสือรับรองรายได้ของทุกคนที่มีรายได้ประจำในวงเล็บนะคะ ก็ใช้เป็นสลิปเงินเดือน หรือว่าเอกสารหลักฐานที่นายจ้างลงนามให้นะคะ แล้วก็สำเนาเอกสาร หรือบัตรข้าราชการ เจ้าหน้าที่ของรัฐ บัตรแสดงสถานะหรือตำแหน่ง หรือเอกสารอื่นๆใดที่แสดงตนของผู้รับรองคนที่1แล้วก็ผู้รับรองคนที่2นะคะ สำหรับมารดาที่อยู่ในระหว่างการตั้งครรภ์นะคะ ก็ยังไม่ต้องมายื่นคำร้องขอลงทะเบียนขอรับเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดแต่อย่างใดนะคะ หรือถ้าหากว่าพ่อแม่พี่น้องมีข้อสงสัยนะคะ แล้วก็ต้องการสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับการจ่ายเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด ก็สามารถโทรติดต่อสอบถามได้ที่ศูนย์ปฏิบัติการโครงการเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด กรมกิจการเด็กและเยาวชน โทร 02 255 5850-7 แล้วก็ต่อ 121 122 123 124 147 และ 02 651 6920 นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ